สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Women in World History นะคะ วันนี้เราจะมาพูดกันถึงราชินีวัยกระเตาะแห่งอังกฤษ ที่ได้มาอภิเษกสมรสกับกษัตริย์ ที่ได้ชื่อว่าถูกเกลียดชังที่สุดในประวัติศาสตร์ จนไม่มีกษัตริย์พระองค์ไหนกล้าใช้ชื่อตามอีกเลย พระราชินีองค์นี้ก็คืออิซาเบลล่าแห่ง Angoulême พระราชินีของกษัตริย์จอห์นนั่นเองค่ะ อิซาเบลล่าแห่ง Angoulême เกิดในปี หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบหก หรือไม่ก็ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบแปด โดยไม่มีบันทึกไว้ว่าเธอเกิดวันและเดือนอะไรกันแน่ ตามสไตล์ของผู้หญิงยุคกลางทั่วๆไป พ่อของเธอคือเคานต์ไอเมอร์แห่ง Angoulême ส่วนแม่ของเธอคืออลิสแห่งคอร์ตนีย์ หลานปู่ของกษัตริย์หลุยส์ที่หกแห่งฝรั่งเศส ในตอนนั้นน่ะ Angoulême มีความลักลั่นทางการเมืองสูงมากนะคะ เพราะในทางตัวบทกฎหมายเนี่ย Angoulême เป็นดินแดนที่อยู่ภายใต้การปกครองของดัชชีแห่งอากีแตน และอากีแตนเองก็เป็นดินแดนในปกครองของกษัตริย์ฝรั่งเศส แต่ปรากฏว่าดัชเชสแห่งอากีแตน ซึ่งตอนนั้นคือพระนางเอลิเนอร์แห่งอากีแตนเนี่ย ดันไปอภิเษกสมรสกับกษัตริย์เฮนรี่ที่สองแห่งอังกฤษ พระนางก็เลยดึงเอาขุนนางฝรั่งเศสทั้งหลายในอากีแตนให้ไปสวามิภักดิ์ต่อกษัตริย์อังกฤษด้วย ไอเมอร์คือหนึ่งในขุนนางที่หันมาเข้ากับฝ่ายอังกฤษนะคะ แต่เมื่อเขาจะแต่งงานอ่ะ เขากลับเลือกที่จะแต่งกับผู้หญิงที่มี connection กับฝั่งฝรั่งเศสแบบแน่นเปรี๊ยะ เจ้าสาวของไอเมอร์มีชื่อว่าอลิสแห่งคอร์ตนีย์ผู้เป็นพระธิดาของเจ้าชายปีเตอร์แห่งฝรั่งเศส พระโอรสของกษัตริย์หลุยส์ที่หก กับอลิซาเบธแห่งคอร์ตนีย์ ทายาทสาวของตระกูลคอร์ตนีย์ที่แสนร่ำรวย นอกจากจะรวยแล้วก็มีสายเลือดกษัตริย์แล้ว อลิสยังมีข้อดีที่สำคัญอยู่อีกข้อนะคะ นั่นก็คือเธออ่ะเคยแต่งงานมาก่อนแล้ว แล้วก็มีลูกชายกับสามีเก่าหนึ่งคน ไอเมอร์ซึ่งเป็นผู้ชายคนสุดท้ายในตระกูล ก็เลยอยากจะแต่งงานกับอลิส เพื่อที่เธอจะได้มาผลิตรัชทายาทให้ตระกูลของตัวเอง หลังจากที่แต่งงานกันไปได้แค่แป๊บเดียว อลิสก็ท้องสมใจไอเมอร์เลยนะคะ และไม่ถึงปีหลังจากการแต่งงาน อลิสก็ได้ให้กำเนิดลูกสาวตัวน้อย ที่เธอตั้งชื่อให้ว่า อิซาเบลล่า ตอนที่อิซาเบลล่าเกิดอะยังไม่มีใครคิดนะคะ ว่าเธอจะได้ขึ้นเป็นเคาน์เตสแห่ง Angoulême เพราะว่าทุกคนอะต่างก็คาดหวังว่าวันหนึ่งอลิสจะท้องแล้วก็ให้กำเนิดลูกชาย แต่ปรากฏว่าหลังจากที่คลอดอิซาเบลล่าแล้ว อลิสแห่งคอร์ตนี่ก็ไม่เคยตั้งครรภ์อีกเลย และในที่สุดไอเมอร์ก็ต้องยอมรับว่าตัวเองจะเป็นเคาน์แห่ง Angoulême ในตระกูลทาลิแฟร์คนสุดท้าย เราไม่มีข้อมูลเกี่ยวกับชีวิตวัยเด็กของอิซาเบลล่ามากนักนะคะ แต่ก็พอจะเดาได้ว่าเธอน่าจะได้รับการศึกษาแบบกุลสตรีชาวฝรั่งเศสทั่วไป แบบน่าจะได้เรียนดนตรี เย็บปักถักร้อย แล้วก็เรียนบทสวดมนต์เป็นภาษาละติน ถ้าจะมีที่แหวกแนวจากสาวๆฝรั่งเศสในโซนอื่นของประเทศไปบ้าง ก็คือเธอน่าจะได้ฟังหรือได้อ่านนิยายประโลมโลก แนว Courtly Love ซึ่งเป็นแฟชั่นที่มาจากอากิแตนด้วย แต่สิ่งหนึ่งที่นักประวัติศาสตร์เขียนไว้เกี่ยวกับอิซาเบลล่าก็คือเธอเป็นคนสวยค่ะ และที่น่าสนใจยิ่งไปกว่านั้น ก็คือตอนที่มีคนชมว่าเธอสวยอ่ะ เธอยังเป็นเด็กน้อย baby อยู่เลยนะคะ อายุน่าจะไม่ถึงสิบขวบดีด้วยซ้ำ คือขณะที่เด็กแค่นี้อ่ะ เธอก็ได้รับฉายาแล้วว่าเป็นผู้หญิงที่สวยที่สุดในยุโรป ไอเมอร์ตัดสินใจยกลูกสาวให้ท่านเคานต์บ้านใกล้เรือนเคียง อย่างอูกเดลูซินยอง ว่าที่เคานต์แห่งลามาช ที่ผ่านมาตระกูลลูซินยองแห่งลามาชกับตระกูลทาลิแฟร์แห่ง Angoulême เป็นศัตรูกันมาโดยตลอด ไอเมอร์ก็หวังว่าการแต่งงานในครั้งนี้มันจะรวมสองเคาน์ตี้นี้ให้เป็นดินแดนใหญ่พื้นเดียว และเป็นการจบความแค้นระหว่างสองตระกูลอย่างถาวรด้วย แผนเนี้ยคือฟังดูดีเลยนะคะ ทางลูซินยองฟังแล้วก็ happy ทางไอเมอร์เองก็ตื่นเต้น เตรียมตัวส่งลูกสาวเก็บข้าวเก็บของไปอยู่ที่ลูซินยอง ในระหว่างที่ทาง Angoulême กับลามาชกำลังจัดงานมั่นอยู่ ทางอังกฤษก็เกิดเรื่องขึ้นนะคะ ก็คือกษัตริย์ริชาร์ดใจสิงห์อ่ะดันมาสวรรคต และเจ้าชายจอห์นผู้เป็นน้องชายก็ได้ขึ้นครองราชย์เป็นกษัตริย์จอห์นแทน กษัตริย์จอห์นอ่ะทรงมีพระชายาอยู่แล้ว คือพระนางอิซาเบลล่า เคาน์เตสแห่งกลอสเตอร์ แต่ปรากฏว่าทั้งคู่ไม่มีความสุขในการแต่งงาน แล้วก็ไม่มีลูกด้วยกันด้วย ในปี หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ที่จอห์นขึ้นครองราชย์ พระองค์ก็เลยเลิกรากับพระนางอิซาเบลล่าไป แล้วก็ออกตามหาเจ้าสาวคนใหม่ ที่จะช่วยเพิ่มความน่าเชื่อถือให้กับพระองค์ ในฐานะกษัตริย์แห่งอังกฤษ เจ้าหญิงที่จอห์นเล็งเอาไว้ก็คือมาเรียแห่งโปรตุเกสนะคะ แต่ก่อนที่จอห์นจะไปพูดตกลงกับครอบครัวของเจ้าสาวเนี่ย พระองค์ได้แวะที่ Angoulême ก่อน อย่างแรกเลยก็คือเพื่อพูดคุยกับไอเมอร์ เรื่องที่พระองค์ไม่พอพระทัยที่ไอเมอร์คิดจะยกลูกสาวให้บ้านลามาร์ช เพราะการรวมตัวกันของสองเคาน์ตี้เนี้ยจะทำให้มีท่านเคานต์หนึ่งคนที่มีดินแดนขนาดใหญ่ เสี่ยงต่อการก่อกบฏ และอย่างที่สองก็คือจอห์นน่ะต้องแวะคุยกับเคานต์ซานโชแห่งนาวา เพื่อตกลงเรื่องเงินเดือนแม่ม่ายที่ตัวเองจะต้องจ่ายให้พระนางเบเรงเกล่า พระราชินีม่ายของกษัตริย์ริชาร์ดใจสิงห์ ซึ่งเป็นน้องสาวของเขาซานโช อันที่จริงอ่ะ ทุกฝ่ายก็คาดหวังอยู่แล้วนะคะ ว่าจอห์นจะต้องมาคุยกับไอเมอร์ แบบมาขอร้องไม่ให้ไอเมอร์ส่งลูกสาวไปแต่งงานกับอูก หรือไม่ก็เสนอตัวเลือกเจ้าบ่าวที่เหมาะสมกับลูกสาววัยสิบสองของไอเมอร์มากกว่า แต่หลังจากที่จอห์นได้ยลโฉมของอิซาเบลล่าที่สวยจนได้รับการขนานนามว่าเป็นเฮเลนแห่งยุโรป พระองค์ก็ช็อกโลกด้วยการขออิซาเบลล่าแต่งงาน แล้วก็เข้าพิธีอภิเษกสมรสกับพระนางในวันที่ สี่ สิงหาคม ปี หนึ่งพันสองร้อย อูกแห่งลูซินยองที่ถูกเรียกไปทำงานในอังกฤษขณะที่เรื่องราวทั้งหมดนี้เกิดขึ้น แทบล้มทั้งยืนที่รู้ว่าตัวเองถูกฉกเจ้าสาวไปนะคะ คือจริงๆแล้วอ่ะ ถ้าจอห์นอยากจะได้ตัวอิซาเบลล่าขนาดนั้น มันก็มีวิธีที่คนดีๆเขาทำกัน เช่น มาคุยกับอูก แล้วก็ทำข้อตกลงกันว่าถ้าอูกยอมปล่อยตัวคู่มั่นไป จอห์นจะให้อะไรตอบแทน หรือถ้าจอห์นใจร้อนรีบแต่งกับอิซาเบลล่าด้วยความรัก พออูกกลับมา จอห์นก็ควรจะเข้าไปคุยด้วยดีๆ แล้วก็ขอชดเชยสินไหม แต่จอห์นซะอย่างนะคะ คิดอะไรแบบนี้ไม่ได้หรอก อูก็เลยยกทัพลามาชเข้าโจมตีอังกฤษเพื่อทวงศักดิ์ศรีของตัวเองคืน หรืออย่างน้อยให้เอาเงินชดเชยมาสักนิดก็ยังดี แล้วก็ขอให้กองทัพฝรั่งเศสของกษัตริย์ฟิลิปที่สองมาช่วยด้วย ฟิลิปที่สองเนี่ยหาโอกาสแสดงตัวเป็นเจ้าเหนือหัวของอังกฤษอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นพระองค์ก็เลยไม่รอช้า รีบส่งหมายเรียกจอห์นมาขึ้นศาลในฐานะดยุคแห่งนอร์มังดีและดยุคแห่งอากิแตน ผู้อยู่ใต้การปกครองของฝรั่งเศส และแน่นอนนะคะ ว่าจอห์นที่กำลังหลงเมียเด็กก็ทำเฉยต่อข้อเรียกร้องนี้ ฟิลิปที่สองก็เลยใช้เหตุผลที่ว่าดยุคใต้บังคับบัญชากระด้างกระเดื่อง ในการยกทัพบุกเข้าโจมตีอาณาจักรของจอห์นในฝรั่งเศส ในระหว่างรบอ่ะ จอห์นไม่ได้ปล่อยให้เมียต้องไปตกระกำลำบากกลางสนามรบ อย่างที่ริชาร์ดใจสิงห์เคยทำนะคะ พระองค์ทรงส่งอิซาเบลล่าไปอยู่ที่ Angoulême เพื่อความปลอดภัย แต่ถึงอย่างนั้น อิซาเบลล่าก็ยังถูกกองทัพศัตรูล้อมจับในชีนงอยู่ดี โชคดีที่จอห์นส่งทหารรับจ้างไปช่วยพระนางไว้ได้ทัน พระนางก็เลยปลอดภัยนะคะ นักจดบันทึกร่วมสมัยเขียนถึงเหตุการณ์นี้ไว้ได้น่าสนใจมากๆเลยค่ะ เขาบอกว่ากษัตริย์จอห์นอะออกรบหนักที่สุดก็คือตอนไปช่วยเมียเนี่ยแหละ ใช่สิทหารที่ออกไปรักษาแผ่นดินน่ะ มันจะสำคัญเท่าเด็กผู้หญิงที่ออดอ้อนอยู่บนเตียงได้ยังไง คือทำให้เรารู้เลยนะคะ ว่าจอห์นกับอิซาเบลล่าถูกเกลียดหนักมากขนาดไหน จอห์นน่ะเป็นกษัตริย์ที่ ทุกวันนี้นักประวัติศาสตร์สายทุ่งลาเวนเดอร์ก็ยังหาคำตอบไม่ได้นะคะ ว่าพระองค์มีอะไรดี ปกครองก็ไม่ได้เรื่อง นิสัยก็ไม่ดี รบก็ยังไม่เก่งอีก เพราะฉะนั้นความพ่ายแพ้มันก็เลยเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่อีกปัจจัยหนึ่งที่ทำให้กองทัพอังกฤษในวันนั้นยิ่งเสียเปรียบ ก็คือการที่จอห์นอะตีมึนไม่ยอมยกที่ดินที่เป็นสิทธิ์ของราชินีม่ายแห่งอังกฤษ ให้แก่พระนางเบเลงเกล่า พระนางก็เลยเอาตัวเองพร้อมด้วยพี่ชายคือซานโชแห่งนาวาไปเข้าพวกกับฟิลิป และนั่นก็ทำให้ผลการรบครั้งนี้อังกฤษสูญเสียนอร์มังดี เมน อองชู ให้แก่ฝรั่งเศสเป็นการถาวร ถือเป็นการล่มสลายของจักรวรรดิอังกฤษนะคะ ฟังฟังดูแล้วเนี่ย ทั้งหมดนี้ก็เป็นความผิดของจอห์นล้วนๆเลยนะคะ แต่ปรากฏว่าอิซาเบลล่าโดนหางเลขไปด้วยค่ะ ขุนนางชาวอังกฤษต่างก็มองว่าอิซาเบลล่าคือหลักฐานแห่งความด่วนได้ใจเร็วของจอห์น ทุกครั้งที่ชาวอังกฤษมองหน้าเธอ ทุกคนก็จะเห็นป้ายแปะอยู่ที่หน้าผากของเธอ ว่าอังกฤษต้องเสียนอร์มังดีไปเพื่อให้เธอได้เป็นราชินี โรเจอร์ เวนโดเวอร์ นักบันทึกเหตุการณ์ในยุคนั้น โทษว่าอิซาเบลล่าเอาแต่หน่วงเหนี่ยวจอห์นไว้บนเตียงจนประเทศล่มจม ส่วนวิลเลียมมาแชล ข้าราชการคนสำคัญขาเก่าเจ้าเดิม ที่อยู่มาตั้งแต่สมัยกษัตริย์เฮนรี่ที่สอง ก็บอกว่าการอภิเษกสมรสกับอิซาเบลล่านี่แหละ ที่นำความหายนะมาสู่อังกฤษ ตอนแต่งงานกันใหม่ๆอ่ะ จอห์นก็หลงเมียเด็กหัวปักหัวปั๊มนะคะ ส่วนอิซาเบลล่าเองก็ยังเป็นเด็กสาววัยรุ่นที่ยังสนุกสุดเหวี่ยงกับชีวิตอยู่ มีบันทึกว่าเธออ่ะเคยเต้นรำตลอดทั้งคืนจนถึงเช้า แล้วก็นอนตื่นขึ้นมาตอนเที่ยง แล้วแทนที่สวามีวัยกลางคนอย่างจอห์นจะช่วยสั่งสอนเมีย พระองค์ก็กลับตื่นเที่ยงไปกับเมียอีก เหล่าขุนนางก็ต่างเอือมระอา แต่พอมีคนเตือนขึ้นมา จอห์นก็ลงโทษขุนนางเหล่านั้นอย่างรุนแรง แต่หลังจากแต่งงานไปได้สักพัก จอห์นก็เริ่มออกลายนะคะ ถ้ายังจำกันได้ จอห์นอะโกงที่ดินของเบรินเกล่ามานะคะ แล้วก็ทรงใส่ชื่อของอิซาเบลล่าให้เป็นเจ้าของที่ดินทั้งหมดนี้ แต่ในทางปฏิบัติอะจอห์นก็คือเก็บรายได้จากที่ดินเหล่านี้ทุกเม็ดเลย ไม่มีอะไรกระเด็นไปถึงอิซาเบลล่าสักอย่าง และยิ่งกว่านั้น จอห์นก็ยังปฏิเสธที่จะตั้งราชสำนักของพระราชินีให้อิซาเบลล่าด้วย แล้วพระองค์ก็พาพระนางไปฝากให้อิซาเบลล่าแห่งกลอสเตอร์ เมียเก่าที่ตัวเองเคยจับขังคุกเป็นผู้ดูแล เพื่อที่ตัวเองอ่ะจะได้ประหยัดค่าใช้จ่าย อิซาเบลล่านับว่าเป็นพระราชินีที่น่าสงสารที่สุดคนหนึ่งของอังกฤษเลยนะคะ ทรงเป็นราชินีที่ไม่มีบทบาทหน้าที่ทางการเมือง ไม่เคยเป็นผู้สำเร็จราชการแทน ไม่เคยสนใจการปกครอง ราชสำนักของตัวเองก็ยังไม่มี หน้าที่ของนางเนี่ยก็คือผลิตรัชทายาทให้บัลลังก์อังกฤษค่ะ ตลอดระยะเวลาที่แต่งงานกัน อิซาเบลล่าถวายพระโอรสและพระธิดาแก่บัลลังก์อังกฤษถึงห้าพระองค์ด้วยกันนะคะ คือเจ้าชายเฮนรี่ เจ้าชายริชาร์ด เจ้าหญิงโจอันนา เจ้าหญิงอิซาเบลล่า และเจ้าหญิงเอลิเนอร์ แต่คนไม่ใช่ทำอะไรก็ผิดนะคะ ขนาดคลอดลูกให้บัลลังก์อังกฤษถึงห้าคนก็ยังผิดอยู่ดี ชาวอังกฤษอะมองว่าอิซาเบลล่าเป็นราชินีต่างชาติที่ไม่ได้รักคนอังกฤษจริง สักวันก็คงจะเอาอังกฤษใส่พานไปถวายกษัตริย์ฝรั่งเศส เจ้าเหนือหัวของตัวเอง และหลังจากนั้นยังมีการปล่อยข่าวออกมาด้วยนะคะ ว่าอิซาเบลล่ามีชู้ค่ะ มีนักจดบันทึกคนหนึ่งชื่อว่าแมทธิว แพริส ได้บันทึกเรื่องราวเกี่ยวกับชู้ของอิซาเบลล่าไว้ว่ามีอยู่มากมายหลายคน ไม่ว่าจะเป็นปีเตอร์แห่งโจวินยี่ พี่ชายต่างพ่อของพระนางเอง แล้วก็ขุนนางในราชสำนักมากมาย รวมถึงทูตและพ่อค้าต่างแดนด้วย แมทธิวเขียนเอาไว้นะคะว่าผู้หญิงอย่างอิซาเบลล่าน่าจะเกิดมาชื่อเจเซเบล เหมือนกับนางกากีในพระคัมภีร์ไบเบิลมากกว่า ยิ่งไปกว่านั้น แมทธิวยังได้บันทึกว่าหลังจากที่อิซาเบลล่าเสร็จกิจกับชู้แล้ว กษัตริย์จอห์นก็จะเข้ามาแขวนคอชู้เหล่านั้นในห้องของพระนาง เพื่อให้พระนางได้ดูผลงานของตัวเองด้วย บันทึกของแมทธิวก็ค่อนข้างจะ hardcore นะคะ แล้วก็น่าจะเชื่อถือไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วย เพราะแมทธิวเองอ่ะเกลียดจอห์นเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว แล้วก็เผื่อแผ่ความเกลียดนี้ไปให้อิซาเบลล่าด้วย บันทึกฉบับอื่นๆที่พูดถึงเรื่องของอิซาเบลล่ามีชู้ก็มีอยู่บ้างเหมือนกันนะคะ แต่ว่าไม่ได้ลงรายละเอียดขนาดนี้ แล้วก็บอกแค่ว่าอิซาเบลล่าถูกจอห์นจับขังในปี หนึ่งพันสองร้อยสิบ เพราะจอห์นจับได้ว่ามีชู้ แต่มันก็มีบันทึกบางฉบับนะคะ ที่พูดถึงเหตุการณ์สั่งขังอิซาเบลล่าไว้เหมือนหนังคนละม้วนเลย บางฉบับเนี่ยก็บอกว่ากษัตริย์จอห์นไม่ได้ขังเมียนะ แต่ว่าทรงจ้างทหารติดอาวุธมาเฝ้าหน้าปราสาทของเมีย เพื่อรักษาความปลอดภัยในช่วงที่เหล่าบารอนเริ่มก่อกบฏต่อพระองค์ และบางฉบับก็บอกว่าจอห์นน่ะสั่งขังพระนางอิซาเบลล่า เพราะวันหนึ่งพระองค์ทรงคิดขึ้นมาได้ว่าที่อังกฤษลุกเป็นไฟแถมยังต้องเสียดินแดนในฝรั่งเศสไป มันเป็นความผิดของอิซาเบลล่าทั้งหมดเลย จอห์นกล่าวหาว่าพระนางอ่ะทำเสน่ห์ใส่พระองค์ จนพระองค์ต้องมาแต่งงานด้วย และการเล่นชู้ของพระนางก็ทำให้พระผู้เป็นเจ้าสาปแช่งอังกฤษ มีบันทึกนะคะว่าจอห์นเคยตวาดเมียว่าเห็นไหมว่าข้าต้องเสียอะไรไปบ้าง แลกกับการได้เจ้ามาเป็นราชินี อิซาเบลล่าซึ่งน่าจะเป็นคนแรงอยู่ไม่น้อยนะคะ ก็เลยตอบกลับไปว่าแล้วเห็นไหมว่าข้าต้องชวดการแต่งงานกับอัศวินที่ดีที่สุด เพื่อที่จะมาแต่งงานกับคนอย่างท่านไง และทั้งหมดที่พูดมาเนี่ยก็ยังไม่ใช่วีรกรรมทั้งหมดของจอห์นนะคะ ในปี หนึ่งพันสองร้อยห้า อาร์ชบิชอปแห่งแคนเทอร์เบอรีได้สิ้นพระชนม์ลง เหล่านักบวชในแคนเทอร์เบอรีกับจอห์นก็เลยเกิดข้อพิพาทกันว่าใครควรจะได้เป็นอาร์ชบิชอปแห่งแคนเทอร์เบอรีคนต่อไป ระหว่างคนในแคนเทอร์เบอรีเอง หรือคนที่เป็นเพื่อนสนิทของจอห์น พอตกลงกันเองไม่ได้ ก็เลยมีการนำเรื่องนี้เนี่ยไปทูลฟ้องพระสันตะปาปานะคะ พระสันตะปาปาที่รอจังหวะเสียบคนของตัวเองอยู่แล้ว ก็เลยรีบแต่งตั้งสตีเฟนแลงตัน ซึ่งเป็นคนในบังคับของพระองค์ ให้ขึ้นเป็นอาร์ชบิชอปแห่งแคนเทอร์เบอรี แน่นอนว่าจอห์นก็ไม่ยอมค่ะ พระองค์ทรงประกาศกร้าวว่าพระสันตะปาปาไม่มีสิทธิ์ การแต่งตั้งตำแหน่งต่างๆในอังกฤษต้องเป็นหน้าที่ของกษัตริย์อังกฤษ พระสันตะปาปาก็เลยตอบโต้ด้วยการออกประกาศโทษต้องห้ามต่ออังกฤษในปี หนึ่งพันสองร้อยแปด ตอนนั้นน่ะศาสนพิธีต่างๆถูกยกเลิกหมดเลยนะคะ ผู้คนก็พากันหวาดกลัวว่าตัวเองจะต้องมาตกนรก เพราะกษัตริย์ทะเลาะกับพระสันตะปาปาแน่ๆ จอห์นเริ่มมาตระหนักว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ ก็ตอนที่อาร์เธอร์แห่งบริตานี ลูกชายของเจฟฟรีย์ พี่ชายของจอห์น กษัตริย์ฟิลิปที่สองแห่งฝรั่งเศส แล้วก็เจ้าชายหลุยส์แห่งฝรั่งเศส ซึ่งมีสิทธิ์ในบัลลังก์อังกฤษ ผ่านการแต่งงานกับบลานช์แห่งคาสติล หลานตาของกษัตริย์เฮนรี่ที่สอง พากันยกทัพมาจ่ออังกฤษ โดยอ้างว่าเมื่อจอห์นถูกบัพพาชนียกรรม จอห์นก็ไม่มีสิทธิอำนาจจากพระเจ้าในการปกครองอีกต่อไป พระสันตะปาปาเองก็สนับสนุนการท้าชิงบัลลังก์เหล่านี้ด้วย จอห์นที่สู้ไม่ได้ ก็เลยต้องยอมแพ้ในปี หนึ่งพันสองร้อยสาม พระองค์ถูกบีบให้ยอมรับสตีเฟนแลงตันในฐานะอาร์ชบิชอปแห่งแคนเทอร์เบอรี คืนทรัพย์สินที่ไปยึดมาจากพระอารามต่างๆ ยิ่งกว่านั้นยังทรงต้องยอมรับว่าอังกฤษเป็นดินแดนในปกครองของพระสันตะปาปา แล้วก็ต้องถวายบรรณาการให้พระสันตะปาปาเป็นเงิน หนึ่งพัน มาร์กต่อปีด้วย ความป่วงต่างๆของจอห์นผลักดันให้เหล่าขุนนางร่างกฎบัตรแมกนาคาตา ซึ่งระบุว่ากษัตริย์จะต้องอยู่ใต้กฎหมาย และกษัตริย์จะต้องได้รับการรับรองจากสภาก่อนที่จะเริ่มเก็บภาษี หลังจากลงนามในกฎบัตรแมกนาคาตาแล้ว จอห์นก็ยังคงป่วงต่อไปอย่างไม่หยุดยั้งนะคะ จนในที่สุด เหล่าขุนนางก็ได้เชิญเจ้าชายหลุยโดแฟงแห่งฝรั่งเศสให้ยกทัพมาขับไล่จอห์น จอห์นหอบเครื่องราชกกุธภัณฑ์ของกษัตริย์อังกฤษหนีหัวซุกหัวซุนไปเรื่อยๆ ในขณะที่เจ้าชายหลุยยึดลอนดอนและเมืองตอนใต้ของอังกฤษไว้ได้สำเร็จ และในปี หนึ่งพันสองร้อยสิบหก จอห์นก็ได้ทำเครื่องราชกกุธภัณฑ์อันล้ำค่าของอังกฤษหายไปในสายน้ำ และเสด็จสวรรคตในวันที่ สิบเก้า ตุลาคม ปี หนึ่งพันสองร้อยสิบหก อิซาเบลล่าในวัย สามสิบ กลายเป็นแม่ม่ายลูกติด โดยที่ลูกคนหนึ่งของเธอคือรัชทายาทบัลลังก์อังกฤษนะคะ แต่ปัญหาก็คือตอนนี้กองทัพฝรั่งเศสได้ปิดล้อมตอนใต้ของอังกฤษไว้เกือบหมดแล้ว อิซาเบลล่าและกลุ่มรักเจ้าในอังกฤษก็เลยต้องหอบเอาเจ้าชายเฮนรี่ที่ในขณะนั้นอายุได้เก้าขวบไปเข้าพิธีราชาภิเษกที่อาสนวิหารกลอสเตอร์นะคะ หลังจากที่เจ้าชายเฮนรี่ได้ขึ้นเป็นกษัตริย์เฮนรี่ที่สาม อิซาเบลก็กลายมาเป็นพระราชชนนี แต่พระนางทรงปฏิเสธที่จะเข้ามามีเอี่ยวในการเมืองอังกฤษ ทรงปล่อยหน้าที่การเป็นผู้สำเร็จราชการแทนให้สภาขุนนางและขุนนางที่เจนจัดอย่างวิลเลียมมาแชล ทรงดูอยู่ห่างๆ ในขณะที่เฮนรี่และวิลเลียมมาแชลช่วยกันขับไล่โดแฟงแห่งฝรั่งเศส และซื้อใจขุนนางอังกฤษให้กลับมารับใช้ราชวงศ์แพลนทาเจเนตอีกครั้ง ในช่วงนี้เนี่ย อิซาเบลล่าเริ่มมอบหมายให้ขุนนางคนสำคัญที่ไว้ใจได้ในอังกฤษ รับเป็นผู้ปกครองของลูกๆของพระนางนะคะ และในเดือนกรกฎาคมปี หนึ่งพันสองร้อยสิบเจ็ด พระนางก็ทรงจากอังกฤษไปตลอดกาล พระธิดาองค์เดียวที่อิซาเบลล่าไม่ได้ทิ้งไว้ที่อังกฤษ ก็คือเจ้าหญิงโจอันนา ซึ่งในขณะนั้นน่ะทรงประทับอยู่ที่ลามาร์ช ในฐานะพระคู่หมั้นของอูคแห่งลูซินยองที่สิบนะคะ ตอนที่อิซาเบลล่าอยู่ที่อังกฤษอะเรื่องราวร้ายๆเกี่ยวกับตัวเธอก็อาจจะเป็นเรื่องที่แต่งขึ้นจากคนที่เกลียดกษัตริย์จอห์น เกลียดฝรั่งเศสแล้วก็มาลงกับเธอนะคะ แต่จากจุดนี้ไปเนี่ยความร้ายกาจของเธอคือมาจากตัวเองล้วนๆเลยค่ะ แล้วก็พูดได้เลยว่าผู้หญิงคนนี้ไม่ธรรมดา แสบได้โล่เลย เมื่อเรือขึ้นจากฝั่งอังกฤษ อิซาเบลล่าก็ตรงไปที่ Angoulême บ้านเกิดเลยนะคะ เนื่องจากพ่อของพระนางเสียชีวิตในปี หนึ่งพันสองร้อยสอง ส่วนตัวพระนางเองก็ติดอยู่ที่อังกฤษไปไหนไม่ได้ กษัตริย์แห่งฝรั่งเศสก็เลยงุบงิบปกครอง Angoulême ไปในช่วงเวลาหนึ่ง อิซาเบลล่าไม่เสียเวลาไปเจรจาอะไรกับกษัตริย์ฝรั่งเศสเลยนะคะ พระนางบุกเข้าไปในราชสำนัก Angoulême ประกาศตัวว่าตัวเองเป็นเคาน์เตสแห่ง Angoulême โดยชอบธรรม แล้วก็ไล่ขุนนางฝรั่งเศสที่เข้ามาดูแล Angoulême ออกไปในทันทีเลยค่ะ หลังจากนั้นอิซาเบลล่าก็แวะไปเยี่ยมลูกสาวที่ลามาร์ชนะคะ แต่ปรากฏว่าความสวยไม่ส่างของพระนางอ่ะ ดันไปเตะตาเคาน์อูคที่สิบ ลูกชายของอดีตพระคู่หมั้นของพระนาง ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยเป็นคู่หมั้นของลูกสาวของพระนาง เคานต์อูกตัดสินใจที่จะสลัดมั่นพระคู่มั่นองค์น้อย แล้วก็หันมาแต่งงานกับอิซาเบลล่าแทน ส่วนเจ้าหญิงโจอันนาเนี่ยก็ได้ไปมั่นกับกษัตริย์อเล็กซานเดอร์ที่สองแห่งสกอตแลนด์ ตามกฎหมายของอังกฤษเนี่ยพระราชินีม่ายจะต้องได้รับอนุญาตหรือได้รับการมอบหมายให้แต่งงานใหม่จากกษัตริย์นะคะ การที่อิซาเบลล่าไปแต่งงานก่อนที่จะได้รับอนุญาตทำให้อังกฤษยกเลิกรายได้จากที่ดินของพระราชินีม่ายของพระนาง แล้วก็ส่งจดหมายไปถึงพระสันตะปาปาให้บัพพาชนียกรรมอิซาเบลล่ากับอูกด้วย อิซาเบลล่าตอบโต้การกระทำนี้ด้วยการบอกฝ่ายอังกฤษว่าถ้าพระนางไม่ได้เงินและที่ดินของพระนางคืน กษัตริย์อเล็กซานเดอร์ที่สองก็จะไม่มีวันได้แต่งงานกับพระธิดาของพระนาง สภาขุนนางอังกฤษที่ต้องการความสงบทางชายแดนสกอตแลนด์ก็เลยจำเป็นต้องยอมทำตามที่อิซาเบลล่าเรียกร้อง อิซาเบลล่ากับอูกที่สิบมีลูกด้วยกันทั้งหมดเก้าคนนะคะ รวมทั้งหมดแล้วอ่ะ พระนางทรงให้กำเนิดลูกสิบสี่คน และทุกคนก็โตมาสุขภาพดีกันหมดเลย ตั้งแต่วันที่ออกเดินทางมาจากอังกฤษเนี่ย อิซาเบลล่าก็ทำตัวเหมือนชีวิตนี้ไม่เคยแต่งงานกับกษัตริย์อังกฤษ แล้วก็ไม่เคยมีลูกเป็นคนอังกฤษมาก่อนเลยนะคะ พระองค์ทรงมุ่งมั่นในการปกครอง Angoulême และจากเอกสารที่นักประวัติศาสตร์ค้นพบ จดหมายที่พระนางเขียนถึงลูกๆเนี่ย ก็มีแต่เรื่องของเงินมาสร้างปราสาท สร้างกองทัพใน Angoulême เท่านั้น ความฝันอันสูงสุดอย่างหนึ่งของอิซาเบลล่า ก็คือการประกาศให้ Angoulême เป็นรัฐอิสระที่ไม่ต้องขึ้นต่ออังกฤษหรือฝรั่งเศสนะคะ พระนางทรงพยายามวางตัวลูกๆ ให้ไปเป็นใหญ่เป็นโตอยู่ในต่างประเทศ เพื่อที่จะช่วยกอบกู้เอกราช Angoulême ในช่วงปี หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบ ถึง หนึ่งพันสองร้อยสามสิบ เนี่ย พระองค์ทรงมีพระโอรสองค์โตเป็นกษัตริย์แห่งอังกฤษ และพระธิดาองค์โตเป็นราชินีแห่งสกอตแลนด์ ทรงพยายามที่จะผลักดันให้เจ้าชายริชาร์ด พระโอรสองค์รองได้ขึ้นเป็นเคานต์แห่งปัวตู และเจ้าหญิงอิซาเบลล่าไปเป็นจักรพรรดินีแห่งจักรวรรดิโรมันอันศักดิ์สิทธิ์ น่าเสียดายที่เจ้าชายริชาร์ดไม่ได้ครองปัวตูอย่างที่พระนางหวังเอาไว้ เพราะกษัตริย์หลุยที่เก้าทรงแต่งตั้งเจ้าชายอัลฟอนแห่งฝรั่งเศสให้เป็นเคานต์แห่งปัวตูในปี หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบเอ็ด อิซาเบลล่าและอูกเล่นบทสายลับสองหน้า คนนึงไปดีลกับอังกฤษ อีกคนนึงไปดีลกับฝรั่งเศส เพื่อให้ทั้งสองประเทศรบกันเอง จากนั้นก็ทรงเริ่มเกลี้ยกล่อมให้ขุนนางชาวฝรั่งเศส แยกตัวออกมาจากฝรั่งเศสแล้วก็ไปตั้งประเทศกันใหม่ กษัตริย์เฮนรี่ที่สามทรงโกรธพระมารดามากนะคะ ที่พระนางทรงปั่นหัวอังกฤษจนหมดเงินไปมากมายกับการเตรียมรบกับฝรั่งเศส แต่ถึงอย่างนั้นพระองค์ก็ยังทรงแอบเป็นท่อน้ำเลี้ยงให้ Angoulême อยู่ดี ชัยชนะของ Angoulême ต่อฝรั่งเศสอ่ะจะเป็นประตูให้พระองค์ได้เริ่มเอาดินแดนในฝรั่งเศสที่อังกฤษเสียไปสมัยกษัตริย์จอห์นคืนมา แต่ความฝันของอิซาเบลล่าและกษัตริย์เฮนรี่ที่สามไปไม่ถึงฝันนะคะ ทางฝรั่งเศสเริ่มรู้ตัวและออกปราบปรามกบฏตั้งประเทศใหม่อย่างจริงจัง อิซาเบลล่าและอูกถูกบังคับให้ยอมจำนน แล้วก็ต้องจ่ายสินไหมชดเชยให้ฝรั่งเศส ถ้าเป็นคนปกติเนี่ยรอดมาขนาดนี้ก็คงต้องอยู่เฉยๆบ้างแล้วนะคะ แต่นี่คืออิซาเบลล่าค่ะ ไม่ใช่ผู้หญิงธรรมดา พระนางทรงลอบวางยาพิษกษัตริย์หลุยที่เก้าในปี หนึ่งพันส สองร้อยสี่สิบสี่ โชคดีที่แผนการนี้ถูกเปิดโปงซะก่อน กษัตริย์หลุยที่เก้าก็เลยรอด และพ่อครัวก็ซัดทอดอย่างไม่ลังเลว่าอิซาเบลล่านี่แหละคือผู้ว่าจ้าง อิซาเบลล่าหนีราชภัยไปอยู่ที่อารามฟอนเทฟโร แล้วก็บวชเป็นชีเพื่อหนีโทษนะคะ และในอีกสองปีถัดมาพระนางก็เสด็จสวรรคตในวันที่สี่มิถุนายน ปี หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบหก พระนางทรงขอให้แม่ชีในพระอารามฝังพระศพของพระนางไว้ในสุสานร่วมกับศพอนาถาอื่นๆ เพื่อเป็นการไถ่บาปที่ทรงทำมาตลอดชีวิต แต่ภายหลังกษัตริย์เฮนรี่ที่สามก็ทรงสั่งให้นำพระศพของพระนางไปฝังไว้รวมกับกษัตริย์เฮนรี่ที่สองและพระนางเอลิเนอร์แห่งอากิแตนนะคะ จบกันไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องราวของอิซาเบลล่าแห่ง Angoulême หญิงงามที่ถูกตราหน้าว่าเป็นสาเหตุของการล่มสลายของจักรวรรดิอังกฤษ ใครที่มีข้อมูลที่อยากจะเสริม หรือมีเรื่องที่อยากให้เล่าต่อไป สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะ นอกจากกดไลค์ กด subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อติดตามเรื่องราวของสตรีในประวัติศาสตร์โลกคนอื่นๆแล้ว อย่าลืมสมัครเป็นสมาชิกของช่อง เพื่อรับสิทธิพิเศษต่างๆ อย่างการโหวตหัวข้อคลิปในเดือนถัดไป และเกร็ดประวัติศาสตร์สนุกๆรายวันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ